รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่องสอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรค ช่วงสุขกายสุขใจกับหมอพรเทพ ง่ายๆกับการออกกำลังกายช่วงล่างของร่างกายคุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับมาฝากค่ะช่วงคุยกับหมอมาดูโรคเกี่ยวกับช่องไขสันหลังตีบว่าสาเหตุของโรคคืออะไรวิธีการดูแลรักษารวมถึงการปรึกษาคุณหมอต้องทำอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดยยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลยันฮี
สนับสนุนโดย เซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า สี่สิบห้า ปี
รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่องแนวทางการฉีดวัคซีนจะเลือกวัคซีนชนิดไหนอย่างไรมีคำถามถามผมมามากมาย เพราะขณะนี้มีทางเลือกช้างไฟเซอร์มอเดอร์นาชิโนฟาร์มชิโนแวคแอสตรา อยู่ในประเทศไทยก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะพูดถึงเรื่องการฉีดวัคซีนในเด็กก่อนขณะนี้โรงเรียนต่างๆที่มีเด็กอายุน้อยกว่าสิบสองลงมาตั้งแต่ห้าขวบถึงน้อยกว่าสิบสองปีเนี่ยอยู่ในชั้น การสำรวจเด็กทุกคน เพื่อพร้อมจะฉีดวัคซีนที่โรงเรียน โดยผู้ปกครองจะต้องเซ็นรับรองท่านที่เป็นผู้ปกครองเด็กอายุห้าขวบถึงต่ำกว่าสิบสองปีเนี่ยทุกคนจะต้องตัดสินใจว่าจะให้ฉีดหรือไม่ฉีดแต่ผมว่าควรจะไปฉีดซะนะครับเพราะว่าจะป้องกัน โอไมครอนได้เด็กที่อยู่นอกระบบโรงเรียนก็สามารถไปแจ้งโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านที่สุดว่าจะฉีดวัคซีนให้กับลูกหลานท่านโดยมีผู้ปกครองเซ็นรับรองมาด้วยนะครับ มีคำถามมากมายว่าถ้าไม่ฉีดไฟเซอร์แล้วฉีดอย่างอื่นได้ไหม ขณะนี้ ยังไม่ได้นะครับเพราะว่ามีวัคซีนฉีดในเด็กกลุ่มนี้เพียงชนิดเดียวที่ขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารและยาของเรา สำหรับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่นะครับมีคำถามผมมาว่า จะฉีดเข็มสามเป็นอะไรดีเพราะว่าขณะนี้เนี่ยหลายคน ฉีดเข็มสามเข็มสองไปแล้วสามเดือนมากกว่าสามเดือนหรือฉีดเข็มสามไปมากกว่าสามเดือนแล้ว เข็มต่อไปจะฉีดอะไร ผมแนะนำนะฮะตอนนี้มีทางเลือกอยู่ สอง สาม อย่าง อย่างแรกคือโมเดอร์นาเราซื้อเอง อย่างที่สองไฟเซอร์ อย่างที่สามแอสตรา ทั้งสามอย่างนี้ฉีดแล้วภูมิต้านทานขึ้นมาใกล้เคียงกันมาก เพราะว่าบางคนหมอไปดูแล้วคนนี้ไม่ควรจะฉีดไฟเซอร์เพราะว่าฉีดไฟเซอร์ไปเข็มที่แล้วเนี่ย มีอาการข้างเคียงหนักเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นแอสตราให้ คนที่ฉีดแอสตราไปแล้ว หัวใจเต้นถี่ความดันขึ้นในครั้งที่แล้วสูงมาก เขาก็จะเปลี่ยนเป็นไฟเซอร์ให้ท่านก็ไปถึงที่นั่นแล้วบอกว่าเรามีอาการเป็นไงณตรงจุดฉีดเขาจะวินิจฉัยให้กับท่านเองว่าควรจะเป็นอะไร ไม่ว่าไฟเซอร์หรือแอสตราเซเนกาในเข็มต่อไปเข็ม boost เขาเรียกเข็มเข็มกระตุ้นเนี่ย รวมทั้งโมเดอร์นานะทั้งสาม วัคซีนให้ผลภูมิคุ้มกันขึ้นสู้กับโอไมครอนได้เท่าๆกันขีดเส้นใต้นะได้เท่าๆกัน ครับขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดโรคปลอดภัยโดยเฉพาะปลอดจากการติดโอไมครอนกันทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆอืม จิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ บี สิบสอง ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี
ช่วงสุขกายสุขใจกับคุณหมอพรเทพวันนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลยเดี๋ยวเรามาฝึกออกกำลังกายด้วยกันนะคะเราจะมาฝึกออกกำลังกายบริเวณช่วงท้องด้านล่างลงไปถึงขาเลยนะคะโดยเฉพาะสาวๆคุณผู้หญิงที่บอกว่าอุ้ยช่วงนี้มีพุงพุงตรงนั้นตรงนี้พุงหมานงหมาน้อยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูเคล็ดลับกันซึ่งวันนี้นะคะนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยอยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
ถูกต้องไหมคะที่มี่บอกไปคุณหมอ
ใช่ใช่ คือคืออย่างนี้ธรรมชาติของผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
เวลากินมากๆแล้วก็ไม่ควบคุมน้ำหนักเนี่ยแล้วก็ไม่ออกกำลังกายหน้าท้องกับ
อ่า
ส่วนลำตัวเนี่ยพุงมันจะออกมาเป็นเหมือนลูกโป่งอ่ะ
อันนั้นของผู้ชาย
เหมือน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 มีเอาลูกบอลใส่ท้องไปหนึ่งลูก
ใช่ใช่ค่ะคุณหมอ
แต่แต่ของผู้หญิงเนี่ยการสะสมไขมันก็จะสะสมตั้งแต่ใต้สะดือลงไป
อืม
เรียกว่าท้องน้อยเนี่ยมันก็จะสะสมนอกข้างนอกด้วยก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ข้างบนก็ไม่ค่อยสะสมไขมันไขมัน
แล้วก็จะออกด้านข้างแทนใช่ไหมคุณหมอ
อ่าข้างก็คือท้องน้อยทีนี้
อืม
วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำการออกกำลังกายตั้งแต่ใต้สะดือลงไปนะ
ค่ะ
เลยโดยเฉพาะการที่จะให้หน้าท้องของคุณผู้หญิงแฟบลงเนี่ย นอกจากจะออกกำลังกายหน้าท้องแล้วเราออกกำลังกายช่วงต้นขาด้วย
มันมีส่วนช่วยใช่ไหมคะ
มันส่วนช่วยกันเพราะมันจะดึงกัน
อืม
มันก็จะทำให้ ลดไขมันตัวนี้ไป
ค่ะ
ข้อจุดประสงค์ก็คือว่าเราจะทำการออกกำลังกายเพื่อลดหน้าท้องแล้วก็ให้ smart ขึ้น
อืม
แล้วสำคัญก็คือ เราก็จะสะสมกล้ามเนื้อช่วงขาให้ดีเพราะว่าพอ ถ้าเราอายุเกินผู้หญิงเกินห้าสิบห้าผู้ชายเกินหกสิบนี่กล้ามเนื้อมันจะค่อยๆฝ่อลงฝ่อลงเพราะฮอร์โมน
จะช่วยในเรื่อง
ฮอร์โมนมันน้อยลงถ้าเราไม่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อก็จะไม่กลับมา
ค่ะ อืม
แล้วก็จะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ในการลุกนั่งก็จะลำบาก
ก็คือคุณหมอจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ออกกำลังกายไม่ใช่แค่ลดพุงลดอะไร แต่จะช่วยในการทรงตัวด้วย
ครับก็ช่วยในการมีชีวิตที่เป็นปกติ
อืม
จะลุกจะนั่งก็ไม่เซไม่ล้มก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะฮะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกาย
ค่ะ
ท่านั่งเนี่ยตรงเนี้ยสามท่า
ใช้อุปกรณ์ก็คือเก้าอี้
ครับไม่ใช่สามท่าสี่ท่าแต่วันหนึ่งขอให้ทำสักสามนาที
ค่ะ ค่ะ
นะ เอาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีไหมฮะ
ได้ค่ะคุณหมอ
อ่า ท่าแรกก็คือพูดง่ายๆว่าเราถ้าเรา ยังไม่ค่อยแข็งแรงและกลัวเซแล้วก็มือจับเก้าอี้ไม่หน่อย
อืม
ก็คือวิธีการคือยกเข่าขึ้น ยกเข่าสลับกัน อ่ายกเข่าสลับกัน
ค่ะ
เนี่ยนับหนึ่งถึงสิบถ้าไหวนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ไหวก็นับถึงหนึ่งถึงแปดหนึ่งถึงเจ็ด
เป็นจังหวะนะคะ
แล้วทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็ตีเข่าสูงแตะ
แตะสลับใช่ไหมคะ
แตะเงี้ยหนึ่ง สลับกัน
อ่า
อ่าเราก็ทำสลับกันนะนี่เหนื่อยนะครับผมบอกให้นะต้องนั่งเพราะว่ามันจะได้ทำให้ตรงนี้มันดึงตรงนี้ดึงกัน
ค่ะ อืม
นะอันนี้หนึ่ง สอง สามสักสิบครั้งนะฮะ
ก็เพลินดีนะคะ
แล้วพอทำได้แล้วก็เราก็แตะสามที หนึ่งสอง สามอ่ะอันนี้เป็นท่าที่สองนะ
ค่ะ
เข่าสูงแตะ ทำงี้สักอย่างละสักห้าถึง สิบรอบ ท่าต่อไปคือเอาไปเท้าไปซ้ายไปขวาไปเท้านะ
ค่ะ
เหยียดเท้าอย่างนี้แล้วก็ไปซ้ายขวา
อ๋อ
ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วนี่ผมจะบอกความลับนะ เสน่ห์ปลายจวักนะในตรงนี้
จริงเหรอคะคุณหมอ
มันกระชับช่วงล่างของคุณผู้หญิงนะเอาเนี่ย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 
โอ้
อ่ามันกระชับมากเลยอ่ะเราก็เปลี่ยนข้าง
โอ้ตึงค่ะตึง
ท่าสุดท้ายรู้จักว่ายน้ำไหมครับว่ายน้ำนี่
ว่ายน้ำแบบสวิม อ่า อย่างนี้
ว่ายน้ำขึ้นลงขึ้นลงเข่าเข่าตึงนะ
ใช้ขา ค่ะ
แล้วนี่ก็จะได้กล้ามเนื้อตั้งแต่เข่าขึ้นมาเลยครับ
ถ้าไม่ไหวก็จับเก้าอี้ไว้ก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม
อ่าแล้วก็ถ้าเหนื่อยนะผมเริ่มเหนื่อยผมก็จะแตะพื้นทีหนึ่งพักก่อน
อ่าค้างไว้ก่อน
อ่าแล้วก็ใหม่ ก็เป็นการออกกำลังกายที่ง่ายๆที่ทุกบ้านมีเก้าอี้
ค่ะ
ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสง่าผ่าเผย
อืม
ไขมันลดลงไปพุงคุณผู้หญิงก็จะแฟบลงไป
ก็คือสามารถทำได้ที่บ้านทำได้ง่ายๆ แล้วก็เริ่มแรกคุณหมอจะย้ำคุณผู้ชมเสมอว่าค่อยๆทำค่อยๆทำแล้วค่อยเพิ่มสเต็ปไป
ครับค่อยๆทำ ทำทุกวันวันละสักสามถึงห้านาที
ค่ะ
พอนะทีนี้
จริงๆเตียงนอนก็ได้นะคุณหมอตื่นตื่นนอนมาใช้ได้
เตียงนอนก็ได้ อ่ะแต่ว่าหาเก้าอี้ดีกว่าให้มันแม่นๆน้ำมันหน่อยนะมันจะไม่ให้มันลื่นไม่เอา
ใช่ค่ะ จะได้มั่นคง
มั่นคงนะ
ค่ะ
ทีนี้สำหรับคนผู้สูงอายุท่านผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะ อาจจะทำไม่ได้มากก็ค่อยๆทำนะเวลาอายุถ้าผู้หญิงห้าสิบห้าผู้ชายหกสิบเนี่ย
ค่ะ
กล้ามเนื้อตรงนี้มันจะแฟบลงไปโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหน้าขาเนี่ย
ไม่มีแรงใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่มีแรงเพราะฉะนั้นเวลาลุกนั่งมันจะลำบากมากเลย
ค่ะ
ถ้าจะให้เราลุกนั่งได้ดีนะเราต้องฝึก
มีวิธี
ฝึกให้กล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรง ก็ง่ายๆไม่มีอะไรเก้าอี้หนักขนาดนี้เนี่ยนะ
ค่ะคุณหมออ่ะ
นั่งนั่งปลายๆหน่อยให้นั่งตัวตรงให้ให้เข่านี่ตั้งฉากสี่สิบ เก้าสิบองศานะ อ่ะ
เป็นมุมให้เห็นเลย
แล้วก็แล้วก็ถ้ากลัวล้มก็จับเก้าอี้ไว้หน่อยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องจับก็ได้ลุกนั่งลุกนั่ง
อ้าว ลุกขึ้นเฉยๆนี่เลยใช่ไหมคะ
ลุกขึ้นนั่ง ลุกลงขึ้นลง
อ๋อ
เนี่ยแค่นี้แหละเป็นการออกกำลังกายที่ดีลุกนั่งเลยนับนับหนึ่งถึงสิบหนึ่ง
หนึ่ง
ผู้ใหญ่ที่ลุกนั่งลำบากเนี่ยยิ่งต้องฝึกใหญ่เลยนะ
ค่ะ
แล้วถ้าเราฝึกอย่างนี้แล้วโอเคเนี่ย ขั้นต่อไปทำไง
ยังไงคะคุณหมอ
ฝึกให้มันต่ำลงหน่อย
ปรับระดับต่ำลง
อ่า
คือยิ่งต่ำนี่ยิ่งยากไหมคะ
น้องมี่เรามานั่งสิครับ
ขออนุญาตนะคะคุณหมอเขาบอกว่ายิ่งต่ำยิ่งยาก
เอามานั่ง ยากยิ่งยากใหญ่เลย ลุกนั่งโดยไม่ต้องเกาะเลยลุกได้คนอายุมากเนี่ยลองลุกนั่งที
อ่ะ อ่ะ โอเค
อันนี้ก็คือประมาณขาเนี่ยนี่นั่งเนี่ยนะครับตรงนี้จะทำเอานี้เมื่อกี้นั่งที่เดิม
โอ้ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ตรงนี้จะทำการ ประมาณหกสิบองศา
เนี่ยค่ะ
อันนี้ยากขึ้น
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วยากยิ่งขึ้นคือลงไปอีกขั้นหนึ่ง
เป็นเหมือนย่อๆเห
เอาสี่สิบห้าองศา
รอคะ ยองๆยอง
เอาเอาอย่างนี้ยังพอไหวใช่ไหมน้องมี่ลองลุกสิครับมี่ลองลุกเอามี่เอาต่ำไปอีกขั้นหนึ่ง
ๆ อีกขั้นหนึ่ง ขออนุญาตนะคะ
เอานั่งนั่งนั่งได้ไหม
โอ้โห
เอาลุกสิ ลำบากไม่ลำบากเลย
อันนี้สาวๆไงคะ <laughs>
สาวๆนะก็อย่างนี้ครับอ่าละผมอายุเยอะแล้วนะ
อ่ะคุณหมอลองบ้าง
ผมก็ต้องฝึกนี่หกสิบองศานะ ก็ต้องฝึกเราต้องฝึกครับลุกให้ได้
ค่ะ อ่า
แต่มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะ สอนผู้สูงอายุนะเวลาจะลุกจากเก้าอี้เนี่ยต้องทำอย่างนี้นะ คือนั่งที่ขอบเก้าอี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็วางเท้าให้ขยับเข้าไป มากที่สุดจนส้นยังวางได้นะ
ค่อยๆค่ะ
จนเข่า กับปลายนิ้ว เป็นเส้นเดียวกัน
ตรง
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเข่านี่กับปลายนิ้วเนี่ย
ค่ะคุณหมอ
ให้มันตรงนะ แล้วเวลาจะลุกนะ ง่ายนิดเดียวคือโน้มตัวไปหน้านิดนึง แล้วลองลุกขึ้นดีครับมันจะง่ายขึ้นไหม
เอ้ย
อ่านี่ง่ายๆเลยเนี่ยเทคนิคเนี่ยลุกนั่งเหมือนกัน
เออคุณหมอ
อย่าอย่าอย่าเราอย่าลุกเอาวางเท้าอย่างเงี้ยแล้วอย่าลุกตัวตรงเพราะลุกยาก โน้มไปนิดนึงแล้วก็ลุกขึ้น
เป็นจังหวะ อ๋อก็จะ
เราก็จะลุกง่ายมากๆแล้วยังไม่ล้มด้วย
ตรง ค่ะ
แม้กระทั่งเก้าอี้ต่ำๆอย่างนี้ก็เหมือนกันนะ
ทำได้เหมือนกัน
เก้าอี้ต่ำๆอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็นั่งตัวตรงอย่างนี้แล้วก็ เอาส้นเข้าไป
ขยับ ค่ะ
แล้วเวลาจะลุกโน้มหน้ามานิดหนึ่งแล้วลุกขึ้น
อ๋อ
ง่ายๆเลยครับเนี่ย
ไม่มีการหัวทิ่มนะคะคุณหมอ
ไม่มีหัวทิ่ม
สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ การออกกำลังกายง่ายๆด้วยเก้าอี้แบบนี้ค่ะ
ครับ ก็มีเก้าอี้เป็นเพื่อนในการออกกำลังกายไม่ต้องไปเข้าฟิตเนส
ค่ะ
ก็โดยการยกเท้าสลับกันในสี่ท่า
อืม
แล้วฝึกการลุกนั่งเพื่อให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรง
ค่ะ
แล้วเวลาจะลุกจะนั่งทำให้ถูกท่า ไม่เปลืองแรงแล้วไม่เป็นอันตราย ก็ฝึกปู่ย่าตายายเราให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เวลาจะลุกโดยไม่ต้องไปเอียงซ้ายเอียงขวาหาที่เกาะ วางให้ดีโน้มหน้าแล้วก็ลุกขึ้นได้สบายๆสง่าผ่าเผยด้วยแล้วไม่ล้มไม่เซครับก็จะทำให้
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
ปลอดภัยแล้วก็รู้สึกมีความภูมิใจ ว่าตัวเองไม่ต้องพึ่งใครเวลาลุกนั่ง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเทปนี้ก็ถือว่าได้เป็นประโยชน์นะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมสามารถเอาเคล็ดลับจากคุณหมอพรเทพไปฝึกทำได้ ทั้งคุณผู้ชมที่เป็นสาวๆหนุ่มๆ หรือแม้กระทั่งลูกๆหลานๆที่อยากฝึกให้กับผู้สูงอายุนะคะ จะได้ปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพดีมีความสุขในยุคโควิดแบบนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย เรียงคุณค่าวิตามิน อร่อยได้นมได้เนื้อ
บี เอส ซี Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย บี เอส ซี Corn Soy บี เอส ซี Sesame Soy บี เอส ซี Coconut Soy บี เอส ซี โกโก้ Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามิน สี่รสสี่อร่อย ลองเลย ถามหา บี เอส ซี Soy ได้ทุกที่
อ้ำเลือกอะไรอยู่หรอ
เลือกซอยเกิดจ้ารีวองซอยเกิดไง มีไฟเบอร์สูง เจ็ดพัน มิลลิกรัม แถมมีโปรตีน หกพัน มิลลิกรัม แล้วยังอร่อยมาก
ดีมากอย่างเงี้ยต้องลองบ้างละ
รีวองที่ท็อปส์นะครับ
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด กินแบบ original อร่อยชิวๆอยากแซ่บจิ้มไปเลย อยากฟิน ราดช่ำๆวันมันๆราดหรือผัดก็จัดไป อยากชุ่มๆ จุ่มไปเลย หรืออยากหรูก็เอาไปย่าง หอม อร่อยกับเตได้ทุกสไตล์ ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับโรคช่องไขสันหลังตีบกันค่ะคุณผู้ชม มาดูว่าสาเหตุของโรคคืออะไร วิธีการแนวทางการรักษาต้องทำยังไง วันนี้อยู่กับคุณหมอธีรวีวีรวรรณค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าสิบหก ทับเจริญ สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะโรคช่องไขสันหลังตีบนี่แตกต่างจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทยังไงคะคุณหมอ
ก็จริงๆเป็นโรคที่อยู่ตำแหน่งที่เกิดเนี่ยใกล้ๆกันนะ เพราะว่าถือว่าเป็นโรคของกระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกที่มันปลิ้นไปโดนเส้นประสาทนะครับ
อืม
แต่ถ้าตีบความหมายก็คือมันหลายๆข้อ
ค่ะ อ
นะ หลายๆข้อยื่นยื่นเข้าไปตรงช่องไขสันหลัง
ืม
มันก็เลยทำให้เรียกว่าช่องไขสันหลังตีบครับ
ค่ะ อืมค่ะอาการของเขานี่ก็คือเป็นยังไงคะคุณหมอ
อาการของถ้าเป็นหมอนรองกระดูกทับนะ มันก็ถ้าเป็นเป็นข้อเดียวทับข้างไหนก็มีอาการลงข้างนั้นปวดชา
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเป็นไขสันหลังตีบเนี่ยมันไปหลายๆข้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการไม่ค่อยปวดหรอก แต่มาด้วยล้าขา ถ้าส่วนใหญ่เป็นที่ขานะ เพราะว่าที่ที่ส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยมันเป็นหมอนรองช่องตีบที่ตรงบริเวณกระดูกหลัง
ค่ะ อืม
นะ หลังส่วนล่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
งั้นเวลาตีบไปเวลาเราเดินเวลาเราทำอะไรเนี่ยคนไข้ก็จะมาบ่นด้วยว่าขาล้าจังเดินไม่ไหว
อืมค่ะ
ไม่มีแรงชา
ตึงอย่างงี้นะคะคุณหมออืม
นะ แล้วก็จะขอนั่ง แล้วข้อข้อสังเกตคือนั่งแล้วดีขึ้น ได้พักแล้วดีขึ้น
ค่ะ
เดินต่อได้
อ้อ
เดินไปสักพักสักพักล้าขาอีกแล้ว ก็ขอนั่งพักใหม่
เดินไกลไม่ได้
ใช่ครับ
อื
อันนี้เป็นอาการที่บ่งบอกเลยว่าต้องนึกถึงช่องไขสันหลังตีบละ
ม ค่ะคุณหมอแล้วถ้าสมมุติว่าอาการพวกนี้สาเหตุของเขาเนี่ยมันมันมันอยู่ดีๆมันเป็นเองหรือว่าเกิดจากอะไรคะหลักๆแล้วคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่เกิดจากอายุที่มากขึ้น
อืมอันนี้ส่วนหนึ่ง
นะครับ อ่าเพราะว่าเวลาอายุมากขึ้นหมอนรองมันจะเริ่มทรุดลง
ค่ะ
ความแข็งแรงต่างๆเนี่ยมันเริ่มลดลงมันก็เริ่มปลิ้น
อืม
หมอนรองจะปลิ้นจะเริ่มยื่นออกไปในช่องไขสันหลัง
ค่ะ
ร่วมกับบางคนน้ำหนักตัวเกินอีก
อื
นะ ก็คือ
ม
หน้าท้องยื่น
มีพุง
นะ
ลงพุงอะไรอย่างงี้ค่ะ
นะครับมันก็เหมือนมีแรงดึง
อ้อ
นะ หมอนรองก็สู้ไม่ไหวมันก็โดนดึงตามยื่นออกมานะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยถ้าการรักษาบางทีเขาก็จะให้ลดน้ำหนักก่อนเลย ถ้าลดพุงได้
อืม
แรงกระทำที่กระทำต่อไอ้ไอ้กระดูกหรือหมอนรองกระดูกมันก็จะน้อยลง
ค่ะ อืม
อาการจะดีขึ้นเลยไม่ต้องผ่าตัดก็มีครับ
ค่ะ
นะ
หลายเคสใช่ไหมคะอืม
ทำกายภาพบำบัดก็ช่วยได้นะยกเว้นอาการที่รุนแรงจริงๆที่ขาเริ่มลีบแล้วขาเล็กลงแล้วแล้วแทบจะเดินไม่ไหวอ่ะแค่ยืนก็เจ็บหรือแค่ยืนก็ไม่มีแรงแล้วเนี่ยอันนั้นอาจจะต้องถึงการผ่าตัด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับ
คุณหมอแล้วถ้าสมมุติว่ามีอาการเบื้องต้นอย่างที่คุณหมอบอก คุณผู้ชมทางบ้านเองจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นหรือไม่เป็นวิธีการตรวจหรือวินิจฉัยนี่ทำไงคะคุณหมอ
เริ่มจากอาการก่อนนะอย่างที่บอก
อาค่ะ
อาการก็มาด้วยอาจจะมีปวดหลังบ้าง
อืม
อาจจะเดินได้ไม่ไกล
ค่ะ
ล้าขาตะคริวบ่อย
อืม
นะครับโดยเฉพาะตะคริวตอนนอนสังเกตว่าเออขาเริ่มเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีอาการแบบนี้เข้าข่ายแบบนี้นะครับควรจะไปพบคุณหมอทางเรื่องของกระดูกและข้อนะหรือทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู
ค่ะ
เพื่อไปวินิจฉัยก่อนนะก็อาจจะเอ็กซเรย์ธรรมดาก่อนแต่ถ้าสงสัยไปมากกว่านั้นก็อาจจะต้องเข้าอุโมงค์ที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ ไอ
ค่ะ
นะครับเพื่อจะได้ดูว่าช่องไขสันหลังมันแคบลงไหมหมอนรองกระดูกมันถูกมันยื่นเข้าไปกี่ข้อ
ค่ะ
นะครับแล้วจะพอรักษาได้ไหมมันกดทับจนเส้นประสาทแบนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคืรับเพื่อจะได้วางแผนการรักษาว่าจะรักษาแบบกายภาพบำบัดออกกำลังกายลดน้ำหนักหรือจะต้องผ่าตัดครับ
อ ม ค่ะ ก็คือขั้นตอนของการรักษาก็จะเริ่มจากกายภาพบำบัด การดูแลร่างกายแล้วก็หนักสุดก็คือจะเป็นการผ่าตัดใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมีคำหนึ่งที่คุณหมอบอกว่ามันทับจนมันแบน อันนี้คือสามารถทำให้ร่างกายกลับมาเป็นปกติได้ไหมคะ
อือฮึ ก็ถ้าทับจนแบนแล้วเนี่ยแล้วร่วมกับกล้ามเนื้อเริ่มลีบแล้วเนี่ยโดยทั่วไปควรจะอาจจะต้องผ่าตัดถ้าไม่ได้มี
อืม
ข้อห้าม
ค่ะ
ความหมายก็คือว่าถ้าร่างกายแข็งแรงไม่ได้เป็นโรคที่เป็นข้อห้ามในการผ่าตัดเนาะเช่น
ค่ะ
โรคหัวใจอย่างรุนแรงโรคไตไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ายังร่างกายดูแล้วยังพอแข็งแรงยังพอผ่าตัดได้ส่วนใหญ่ถ้ายังอยากจะให้ชีวิตมันเหมือนเดิมอะนะคือยังพอเดินได้ไม่ปวดยังเดินได้ไกลหน่อยก็คือต้องผ่า
อืม ค่ะ ต้องผ่าตัดอืม
แต่ถ้าสมมุติคนไหนที่ไม่ค่อยได้เดินอยู่แล้วใช่ไหมคือหมายความว่าด้วยอายุด้วยแล้วอาจจะชีวิตประจำวันก็ไม่ได้เดินออกนอกบ้านเลยก็เดินต่อแตะต่อแตะเดินในบ้านชีวิตประจำวันอยู่ในบ้านบางทีก็
อืมค่ะคุณหมอ อยู่บ้านอืม อาจจะไม่ต้องเสี่ยงผ่าตัดใช่ไหมคะคุณหมออันนี้คือขึ้นอยู่กับคุณหมอที่วินิจฉัยด้วยนะคะคุณผู้ชมและนอกจากวิธีการผ่าตัดอย่างที่คุณหมอเล่าให้ฟังแล้ว
ถูกต้องครับ ครับ
มีวิธีการไหนที่ล้ำมากกว่านี้ไหมคะ
คนไข้ก็ส่วนใหญ่ก็สูงอายุแล้วก็กลัวการผ่าตัดนะญาติเยอะก็อาจจะไม่อยากให้ผ่าตัด
ค่ะ อืม
การรักษาปัจจุบันเนี่ยมีบางครั้งที่เขาจะใช้เขาเรียกว่าฉีดฉีดยานะครับเข้าไปตรงโพรงไขสันหลัง
อืม
นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาชาผสมกับสเตียรอยด์เพื่อลดการบวมของเส้นประสาทของหมอนรองกระดูกเนี่ยนะครับคือซึ่งอาจจะได้ผลนะในระยะหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะสังเกตต่อว่า ดีขึ้นไหมร่วมกับการปรับพฤติกรรมโดยทั่วไปเนี่ยถ้าทำกายภาพแล้วไม่ได้ผลส่วนใหญ่ก็จะต้องส่งไปปรึกษา
อืม
นะถ้าเกิดยังไม่อยากผ่าตัดก็อาจจะต้องใช้การรักษาโดยการฉีดเอา ยาชากับไอ้สเตียรอยด์เนี่ยเข้าไปตรงช่องไขสันหลังก่อนนะครับดูว่าสามารถที่จะลดอาการ
ค่ะ
ปวดหรือลดอาการชาเดินได้ไกลมากขึ้นไหม
อืม
หลังจากนั้นก็ต้องไปพยายามลดน้ำหนักออกกำลังกายบริหารตามที่คุณหมอและนักกายภาพบำบัดแนะนำนะครับก็อาจจะช่วยชะลอไปได้นะการผ่าตัดตรงไอ้หมอนรองช่องตีบเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องผ่ายาวไงเพราะฉะนั้นบางคนก็จะค่อนข้างกังวลเพราะมันต้องใส่โลหะด้วย
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้วิธีอื่นๆดูก่อนนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ ในการดูแลรักษาสุขภาพไม่ให้เราเป็นโรคนี้ค่ะคุณหมอคะ
ครับก็เบื้องต้นเนี่ยเราควรจะต้องเริ่มจากดูแลตั้งแต่วัยวัยทำงานเนี่ยแหละนะ
ค่ะ
ก็คือเวลาเราเวลาเราจะออกกำลังกายเราก็ต้องออกกำลังกายที่ถูกท่าด้วย
เซฟตัวเองด้วยอืม
นะอ่า พยายามใช้กล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหลัง
ค่ะ
นะครับเกร็งนะครับแล้วก็ พยายามออกกำลังกายเดินนะหรือว่ายน้ำอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะทำให้น้ำหนักไม่เกิน
อืม
นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยคอยสังเกตว่าถ้าเริ่มมีอาการ ปวดชาร้าวลงขา
อืม
ก็รีบไปพบคุณหมอก่อนเพื่อไปวินิจฉัยก่อน
ค่ะ
นะเพราะถ้ารักษาในเรื่องช่วงแรกเนี่ยคือการทำกายภาพบำบัดมีการยืดหลังดึงหลัง
อืม
มีการใช้ความร้อนช่วยลดการอักเสบของ หมอนรองและก็เส้นประสาทได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้เรารู้เร็วมันก็อาจจะไม่เป็นหนักนะแต่ถ้าเกิดเราปล่อยจนกระทั่งขาเริ่มเล็กลงหรือเดินได้ไม่ไกลแล้วเนี่ย
ค่ะ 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 อืม
มันมักจะ จบที่ว่าโอเคต้องอาจจะต้องผ่าตัดหรือเปล่านะครับหรืออาจจะต้องลดการใช้ชีวิตประจำวันลงแทนที่เคยเดินเป็นร้อยเมตรสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรอาจจะเดินใกล้ลงแล้วต้องพักเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปนะคะแต่
ชีวิตอาจจะต้องเปลี่ยนไปบ้างครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าป้องกันแล้วก็มีวิธีการดูแลรักษาตัวเองให้แบบใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยในอนาคตในวันข้างหน้าจะได้ไม่มีโรคภัยแบบนี้มาเยือนนะคะคุณหมอวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับ ครับอย่างนี้ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองและคนที่เรารักอย่างถูกวิธีและที่สำคัญหมั่นตรวจสุขภาพด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการคนไกลโรคนะคะสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วค่ะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะวันนี้มีคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บี เอส ซี Soy รสไหนตอนไหนก็อร่อย บี เอส ซี Corn Soy บี เอส ซี Sesame Soy บี เอส ซี Coconut Soy บี เอส ซี โกโก้ Soy เรียงความอร่อย เรียงคุณค่าวิตามิน สี่รสสี่อร่อย ลองเลย ถามหา บี เอส ซี Soy ได้ทุกที่
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพนครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
อ้ำเลือกอะไรอยู่หรอ
เลือกซอยเกิดจ้ารีวองซอยเกิดไงมีไฟเบอร์สูง เจ็ดพัน มิลลิกรัมแถมมีโปรตีน หกพัน มิลลิกรัมแล้วยังอร่อยมาก
ดีมากอย่างเงี้ยต้องลองบ้างละ
รีวองที่ท็อปส์นะครับ